สวัสดีครับ อันนี้ก็ทำคลิปอธิบายให้เลยเนาะ พี่จะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ อันนี้เป็นแผนมรดก สอง ล้านเนาะ ซึ่งเน้นความคุ้มครองกรณีเสียชีวิตนะครับ เพื่อส่งต่อให้กับทายาทตามชื่อเลยเนาะ ก็คือเราตั้งชื่อแบบว่ามรดกนะครับ เพื่อส่งต่อก็ที่ สอง ล้านนะครับ คุ้มครองชีวิตนะครับ ก็คือ สอง ล้านนะครับ ครองชีวิต สอง ล้านบาทนะครับ สองล้านบาทนะนะครับ ก็คือคุ้มครองให้เสียชีวิตทุกกรณี จะไม่จ่ายก็เงื่อนไขปกติทั่วไปอย่างเช่น นำสารเคมีนะครับ เข้าร่างกายทำให้ร่างกายเกิดทุพพลภาพเกิดนู่นนี่นั่นนะครับ เกิดเสียชีวิตนะครับ อันนี้ก็ไม่จ่ายปกติเหมือนคนดื่มเหล้าเมาแล้วขับนะครับ ก็ไม่จ่ายปกติเนาะประกันนะครับ ฆ่าตัวตายภายในหนึ่งปีนะครับฆ่าตัวตายโดยเจตนาเนาะ หรือกระทำการอันใดทำให้ร่างกายเกิด สูญเสียนะครับ หรือเกิด เป็นโรคร้ายนู่นนี่นั่นนะครับ เอาง่ายๆนะครับ เราไปทำตัวเองให้เกิด ความเจ็บป่วยนั้นๆนะครับ เพื่อหวังเอาทุนประกัน อันนี้เขาก็จะไม่จ่ายนะครับ ก็เป็นเงื่อนไขปกติทั่วไปที่บริษัทอื่นๆก็จะไม่จ่ายเหมือนกันนะครับ นอกนั้นก็จะจ่ายปกติเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเสียชีวิตทั่วไปนะครับ หลับไม่ตื่นนะครับ เป็นโรคร้ายแรงนะครับ เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตนะครับ แล้วก็ เป็นโรคร้ายแรงเสียชีวิตนะครับ ก็คุ้มครองที่สองล้านบาทนะครับ โดยสองล้านบาทนี้ครับ จะจ่ายมาจากนะครับ สัญลักษณ์นะครับที่ สองแสน บาทเนาะ ไอ้สัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ คุ้มครองตั้งแต่อนุมัตินะครับ ก็คือ คุ้มครองเสียชีวิตทุกกรณีก่อนเนาะ สองแสน บาทตั้งแต่อนุมัตินะครับ อนุมัติเลยนะ อนุมัติเนี่ยก็จะมี เอส เอ็ม เอส ส่งไปหาพี่นะครับ บนมือถือว่าบริษัทอนุมัติความคุ้มครองวันนี้นะครับ เออเราก็สามารถรับรู้ได้เลยว่า สองแสน นี้คุ้มครองเราทันทีนะครับ ไม่ว่าจะเสียชีวิตด้วยกรณีใดเนาะ เออ ต่อมาครับ สัญญาตัวที่สองจ่ายเพิ่มอีกล้านแปดเนาะ กรณีเสียชีวิตนะครับ ก็จ่ายให้นะครับ แต่ว่ามีระยะรอคอยคือ เก้าสิบ วันนะครับ ระยะที่ยังไม่คุ้มครองเนาะ จะคุ้มครองสมบูรณ์ก็คือหลัง เก้าสิบ วันไปแล้วนะครับ เออ วันที่ เก้าสิบเอ็ด เนาะ ให้ความคุ้มครองเต็มที่นะครับ เออ วันที่ เก้าสิบเอ็ด ก็คือคุ้มครอง หนึ่งล้านแปด นี้นะครับ รวมกัน สอง สัญญานะครับ แสดงว่าประกันสุขภาพ อ่า ไม่ใช่ประกันเล่มนี้นะครับ คุ้มครอง สมบูรณ์แบบนะครับ ก็คือวันที่ อ่า ผมโน้ตให้ตรงนี้นะ ก็คือ เก้าสิบเอ็ด นะครับ ไปวันที่ เก้าสิบเอ็ด หลัง เอส เอ็ม เอส แจ้งอนุมัติไปนะครับ คุ้มครองอะไรบ้างนะครับ ก็คือคุ้มครองการเสียชีวิตทุกกรณีนะครับ อ่า ผมเขียนตรงนี้ให้เนาะ เสียชีวิต ทุก กรณีนะครับ นี่นะครับ สองล้านนะครับ อันนี้คือสรุปให้เลยนะครับ บาทนะครับ แล้วก็ตรวจพบเจอนะครับ ใช้คำว่าหรือนะ หรือ ยังไม่เสียชีวิตเนาะ แต่ไปตรวจเจอว่า เป็น โรคร้ายนะครับ โรคร้ายแรง ห้าสิบ โรค ที่ระบุไว้ข้างล่างนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูสไลด์รายชื่อโรคนะครับ สิบ โรคนะครับ เท่ากับ หนึ่งล้านแปดนะครับ อ่า หนึ่งล้านแปดเนาะ บาทนะครับ โอเคครับ แล้วก็ใช้คำว่าหรืออีกหรือหนึ่งเนาะหรือนะครับโอ้คุ้มครองหลากหลายมากนะเออก็คือหรือทุพพลภาพก็จ่ายนะ ทุพพลภาพนะครับ อ่ะทุพพลภาพนะครับ ก็จ่ายนะครับ หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์บาทนะครับ นี่ดีไหมใช้คำว่าหรือหมายความว่านะครับอ่าถ้าไม่ได้เสียชีวิตตรวจพบเจอว่าเป็นโรคร้ายแรงนะครับก็มีทุนที่ล้านแปดหรือทุพพลภาพก็มีทุนที่ล้านแปดนะครับจ่ายเป็นเงินก้อนให้เนาะต่อมาเสียชีวิตก็รับเพิ่มอีก สองแสน จากสัญญาหลักนะครับ อ่ะทีนี้ลงมาดูรายชื่อครับก็อันนี้มีตัวเงินสะสมด้วยเนาะในหน้าที่สามนะครับสไลด์ที่สามนะครับ ก็จะมีตัวเงินสะสมเนาะที่เราจ่ายซื้อทุนประกัน สองแสน บาทเนี่ยก็จะมีสะสมให้ต่อปีอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยหกสิบ บาทอาจจะไม่ได้เยอะมากนะเพราะว่าเราไม่ได้เน้นออมนะแต่อย่างน้อยอยากให้รู้ว่ากรมธรรม์เล่มนี้นะครับมีมูลค่านะครับจะปิดเล่มส่งไปแล้ว ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเนาะวันนั้นอาจจะมีกรมธรรม์ที่ดีกว่าหรืออะไรก็แล้วแต่นะถ้าพี่จะปิดเล่มก็ ทักมาแจ้งผมนะแจ้งอ้วนได้เลยเนาะเออก็จะมีเงินคืนให้สมมุติส่งไปสามสิบปีนะครับอ่าเอายี่สิบปีก่อนยี่สิบปีเนี่ยรวมเบี้ยทั้งหมดที่เราส่งเนาะสำหรับสัญญาหลักตัวนี้ ก็คือ หนึ่งแสนเก้าพันสองร้อย บาทนะครับ หนึ่งแสนเก้าพันสองร้อย บาทเนี้ยนะครับ ปีที่ยี่สิบห้านะ มันก็ครบต้นแล้วนะก็คือมันเกินแล้วมันเริ่มได้กำไรแล้วเนาะเออสังเกตนะครับเราปล่อยไว้เรื่อยๆเนาะกรมธรรม์นี้นะครับก็จะมีมูลค่าขึ้นมาเรื่อยๆเห็นไหมมันเติบโตเรื่อยๆ กรมธรรม์ผ่านไปสามสิบห้าปีแล้วกันนะสามสิบห้าปีนะครับ วันนั้นอยากจะใช้เงินเนาะเออปิดกรมธรรม์นี้หรือกู้เงินจากกรมธรรม์นี้นะครับก็มีให้ประมาณแสนสี่แสนห้าแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของประโยชน์ของกรมธรรม์ที่มีความยืดหยุ่นในอนาคตนะครับต่อมาครับมาดูในเรื่องของ อ่า ในเรื่องของการจ่ายนะครับจ่ายผลประโยชน์เห็นไหมนี่นะครับอันนี้คือสัญญาโรคร้ายแรงเนาะในใบที่ห้านะครับเอกสารนะครับใบเสนอราคานะครับใบเสนอแผนก็คือใบที่ห้านะครับ ชื่อแบบ ซี ไอ ห้าสิบนะครับก็คุ้มครองห้าสิบโรคร้ายแรงนะครับวิธีนะครับหรือว่าการเคลมก็ง่ายๆครับ ห้าสิบโรคร้ายแรงเนี่ยเขาแบ่งเป็นสอง part นะครับ part แรกเนี่ยคือห้าโรคเริ่มต้นถ้าเป็นมะเร็งก็คือระยะไม่ลุกลามเนาะเดี๋ยวผมไปพาไปดูรายชื่ออีกทีนะครับหรือ ถ้าเป็นสี่สิบห้าโรคหลังเนี่ยก็คือโรคที่ค่อนข้างรุนแรงแหละต้องบอกว่าทำไม อ่าถ้าถ้าจะมีคำถามก็คือทำไมมันถึงมีมากกว่าโรคระยะเริ่มต้นเนาะตั้งสี่สิบห้าโรคต้องบอกว่าโรคร้ายแรงบางโรคมันไม่มีระยะเริ่มต้นนะครับเป็นก็คือเป็นเลยนะครับ ถ้าตรวจพบนะครับครั้งแรกเนาะแล้วไปเจอห้าโรคแรกนี้นะครับก็รับเพิ่มรับไปก่อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันเนาะที่ทำไว้ในสัญญานี้ก็คือล้านแปดเท่ากับ สามแสนหก นะครับ ต่อมานะครับ มาตรวจพบเจอว่าเป็นอ่าโรคร้ายแรงอีกนะครับระยะรุนแรงเนาะเขาก็จ่ายเพิ่มจาก สามแสนหก เนาะจนเต็มล้านแปดนะครับเนี่ยก็จ่ายอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะบวกไปอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าครั้งแรกเนาะเรามาตรวจพบเจอว่าเป็นสี่สิบห้าโรคนี้เลยนะครั้งแรกนะ ครั้งแรกเนาะอยู่ในโหมด สี่สิบห้า โรคนี้เลยก็รับเลยเต็มทุนแปดล้านอ่าล้านแปดนะไม่ใช่แปดล้านขออภัยครับหนึ่งล้านแปดแสนบาทนะครับ อืมหรือนะครับกรณีเสียชีวิตอย่างที่พี่สรุปข้างบนไปนะครับก็คือจ่ายเพิ่มเติมที่ล้านแปดเนาะเก้าสิบวันนะสำหรับสัญญานี้นะครับ อ่ะทีนี้ครับลงมาดูรายชื่อเห็นไหมเขาจะแบ่งเป็น part แรกก็คือห้าโรคแรกเนาะจะมีอะไรบ้างล่ะ โรคหลอดเลือดหัวใจนะครับหลอดเลือดหัวใจนะครับที่รักษาด้วยการสวนนะครับ หลอดเลือดสมอง นะครับที่ต้องได้รับการผ่าตัดนะครับลอกหลอดเลือดแดงนะครับ นี่มะเร็งเนาะเอออันนี้เป็นสัญลักษณ์ชัดเจนนะว่าอันนี้คือยังไม่ได้รุนแรงมากเนาะเจอไม่ระยะลุกลามเนี่ยโหรับประกันว่ารักษาหายถ้ามีเงินมากพอนะครับ อืมนะครับแล้วก็ โรคหลอดเลือดสมองโป่งพองนะครับโรคโรคหลอดเลือดสมองนะครับที่ได้รับการรักษาโดยใส่สายสวนนะครับก็ประมาณนี้เนาะ เจอบ่อยๆก็จะมีสองอย่างครับข้อสองกับข้อสามนะครับ อันนี้ยอดฮิตเลยนะครับ ต่อมาครับสี่สิบห้าโรคหลังเนาะเอออันนี้ก็จะ ให้ดูตรงนี้นะครับมันเยอะมากให้ความคุ้มครอง เยอะนะครับอ่ะไปดูตรงตาบอดครับตาบอดนะครับมะเร็งระยะลุกลามเห็นไหมครับกล้ามเนื้อหัวใจนะครับตับวายเนาะที่พี่ถามผมเมื่อวานนะครับ เกี่ยวกับตับเกี่ยวกับไตก็คุ้มครองให้เพราะว่าโคม่านี่ก็จ่ายให้เนาะคือจะเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้อะแต่อยู่ๆโคม่าก็จ่ายเฉยนะครับเออเป็นโรคไหมอันเนี้ยอันนี้ถือว่าเป็นภาวะเป็นอาการเนาะไม่ถือว่าเป็นเป็นโรคนะครับก็ยังจ่ายนะครับ หรือนะครับคำว่าทุพพลภาพที่ผมแจ้งไปว่าคุ้มครองก็คือมันก็คือหนึ่งในอาการนะครับของสี่สิบห้าโรคหลังเหมือนกันนะครับเนาะเห็นไหมข้อสิบเจ็ดนะครับทุพพลภาพสิ้นเชิงถาวรนะ อืม คุ้มครองสูงสุดถึงผู้ประกันภัยมีอายุเจ็ดสิบปีบริบูรณ์นะครับสัญญานี้มันต่อได้ถึงแปดสิบห้าไงแต่ว่าบางโรคเนี่ยโรคเนี้ยมันมันมันให้ความคุ้มครองไม่เกินเจ็ดสิบนะครับเพราะว่าความเสี่ยงมันสูงมากแล้วเนาะหลังเจ็ดสิบนะครับ อ่ะประมาณนี้ครับก็ลองไล่ดูเอานะครับตามไฟล์ที่ผมส่งให้อันนี้อธิบายโดยสเกลอ่า สโคปง่ายๆนะครับผมส่วนตรงนี้ครับสัญญาเพิ่มเติมแนบท้าย ดับเบิลยู พี มันเป็นสัญญาฟรีเนาะถ้ากลับไปดูหน้าแรกนะครับ หน้าแรกเนี่ยจะเห็นว่าไอ้สัญญาตัวเนี้ยมันได้มาฟรีเห็นไหม มันจะคุ้มครองสัญญาหลักให้ครับในระหว่างยี่สิบปีเนี่ยไอ้สองแสนเนี่ย มันจะคุ้มครองสัญญาหลักตรงนี้ให้ครับ กรณีทุพพลภาพเนาะทุพพลภาพก็รับเงินจากสัญญาที่สองนะครับ เออทุพพลภาพเนี่ยสัญญาที่สองเนี่ยจ่ายแล้วนะหนึ่งล้านแปดและสัญญาหลักสองแสนเนี่ยไม่ต้องส่งบริษัทจะให้ความคุ้มครองเหมือนเดิมนะครับแต่เหมือนว่าบริษัทเป็นคนจ่ายเบี้ยให้แต่ลูกค้ายังมีผลประโยชน์สองแสนนี่เหมือนเดิมถ้าเสียชีวิตนะครับหลังจากรับเงินทุพพลภาพล้านแปดไปแล้วเนี่ย บริษัทก็ยังจ่ายสินไหมที่ สองแสน บาทอยู่นะเออลูกค้าได้รับความคุ้มครองเหมือนเดิมนะสำหรับสัญญาหลัก ถ้าทุพถ้าทุพพลภาพครับนี่ประมาณนี้ครับ ก็นะครับตามที่สรุปเลยเนาะเสียชีวิตทุกกรณีนะครับเขียนให้อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับว่า เสียชีวิต ทุกกรณีนะครับ ยกเว้นเงื่อนไขปกติที่อธิบายไปแล้วเนาะก็คือไม่คุ้มครองทั่วไปนะครับ ก็เมาแล้วขับนู่นนี่นั่นนะครับทำร้ายตัวเองตายภายในหนึ่งปีอะไรเงี้ยครับเออนำสารเคมีนู่นนี่นั่นเข้าร่างกายทำให้ อ่าตัวเองเกิดทุพพลภาพเกิดโรคร้ายแรงเกิดเสียชีวิตนะครับแต่อะไรพวกนี้ก็จะไม่จ่ายนะครับสองล้านนะครับสองล้านนะครับ เสียงอ้วนอาจจะแหบๆหน่อยนะพอดี เจ็บคอนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็น โรคร้ายนะครับ โรคร้าย นะครับตรวจเจอเนาะตรวจเจอก็จะมีเงินทุนที่ล้านแปดนะครับแบ่งจ่ายยี่สิบแปดสิบเนาะถ้าเป็นระยะเริ่มต้น นะครับ ถ้าเป็นระยะเริ่มต้นนะครับ อธิบายซ้ำนะครับ ทุพพลภาพนะครับ ทุพพลภาพนะครับ ก็คือล้านแปดนะครับ เออทั้งสามความคุ้มครองเนี้ยนะครับเสียชีวิตทุพพลภาพหรือตรวจเจอโรคร้ายเนี่ยมันใช้คำว่าหรือเนาะ จ่ายโรคร้ายไปแล้วล้านแปด ทุนชีวิตจะเหลือสัญลักษณ์แค่สองแสนนะครับเออหรือจ่ายทุพพลภาพไปแล้วล้านแปดคุ้มครองชีวิตต่ออีกสองแสนจากสัญลักษณ์นะครับนี่เห็นไหมอันนี้ก็จะเข้าใจง่ายๆมันใช้ทุนก้อนเดียวกันนะครับมันเป็นการตรวจพบเจอโรคร้ายหรือว่าทุพพลภาพจ่ายเงินก้อนแล้วก็คือจบนะครับผม อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์นะอธิบายอย่างไวแล้วก็เข้าใจง่ายนะครับถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็สอบถามอ้วนได้เหมือนเดิมนะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับผม